สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .สอง ของครูนะคะเด็กๆได้อ่านหนังสือกันบ้างหรือเปล่าคะในเรื่องครัวป่ากันแล้วนะคะซึ่งวันนี้นะคะครูก็จะพาเด็กๆมาฝึกอ่านต่อนะคะในหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะเด็กๆพร้อมแล้วก็หยิบหนังสือมาฝึกอ่านพร้อมๆกับครูนะคะ ค่ะเรามาเริ่มอ่านกันในหน้าที่ สี่สิบสอง นะคะ เด็กๆดูนะคะสระตรงนี้นะคะคือสระอะไรจำได้ไหมคะ สระเอือนะคะมีสระเอือออกเสียงเอือนะคะรูปสระเอือเนี่ยนะคะจะเป็นข้างหน้าเป็นสระเอ ข้างหลังเป็นออ่างแล้วข้างบนพยัญชนะต้นเป็นสระอือนะคะเด็กๆชอบจำสลับกับสระเอียเพราะฉะนั้นจะต้องจำให้ดีนะคะ นอกจากสระเอือแล้วก็มีสระเอือด้วยนะคะ สระตัวนี้ออกเสียงว่าเอือนะคะมีสระอะตามหลังนะคะเสียงจะสั้นลงนะคะเป็นเอือ เอือ เอือเอือเด็กๆสลับอ่านนะคะลองฝึกอ่านดูนะคะอ่ะทีนี้เราก็มาอ่าน อ่านแจกลูกนะคะอ่านแจกลูกก็คือสะกดไปทีละตัวพยัญชนะเลยนะคะจอเอือเจือ บอเอือเบือ อเอือเอือ ถอเอือเถือ หอเอือเผือ สอเอือเสือ ลอเอือเรือ รอเอือเรือ ไปฝึกอ่านต่อหน้าต่อไปนะคะ นอเอือเนือนะคะนอเอือเนือไม่โทเนื้อ มอเอือเมือไม่เอกเมื่อ พอเอือนอเพื่อน พอเอือนอเพื่อนไม่เอกเพื่อน ลอเอือยอเลื่อยไม่โทเลื้อย คำนี้นะคะคอรอเอืองอเครื่องไม่เอกเครื่อง ปอรอเอืองอเปลืองไม่เอกเปลือง กอลอเอือนอเกลื่อนไม่เอกเกลื่อน ปอลอเอือกอเปลือก อ่ะทีนี้นะคะต่อไปนะคะจะเป็นอ่านคำและสังเกตพยัญชนะต้นอ่านักเรียนดูนะคะแต่ละคำดูที่พยัญชนะต้นสองตัวแรกที่เรียงกันนะคะสองตัวเรียงกันนี้สังเกตมันจะเป็นตัวเข้มนะคะคำนี้นะคะมีพยัญชนะต้น สองตัวนะคะเราเรียกว่าคำควบกล้ำนะคะคำควบกล้ำก็คือคำที่เวลาออกเสียงนะคะจะออกเสียงควบไปทั้งสองตัวเลยเช่นคำนี้นะคะกรอนะคะจะออกเสียงว่ากรอโอมอกรม กรมนะคะรอเรือนะคะกระดกลิ้นนะคะกรม คำนี้กลอโอมกลม กลมออกเสียงต่างกันนะคะกลมกระดกลิ้นรอเรือกลมถ้ากลมเฉยๆลอลิงไม่ต้องกระดกลิ้นนะคะอันนี้เป็นคำควบกล้ำนะคะถ้าตามหลังพยัญชนะตัวแรกด้วยรอเรือก็คือคำควบกล้ำรอเรือลอลิงก็คือคำควบกล้ำด้วยลอลิงนะคะแล้วจริงๆจะมีวอแหวนด้วยนะคะคำพยัญชนะควบกล้ำจะมีรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนนะคะอ่าเด็กๆมาฝึกอ่านพร้อมครูนะคะ กรออกมกรมกลออกมกลมกรอองกรองกลองกรองนะคะ อ่าทีนี้มาดูความหมายนะคะถ้า อ่าพยัญชนะควบกล้ำต่างกันความหมายก็ย่อมต่างกันอย่างกรมอันนี้หมายถึงกรมที่เป็นหน่วยงานนะคะกรม อ่ากรมปกครอง กรม อ่ากรมการค้าภายในนะคะเป็นชื่อหน่วยงานถ้ากรมอันนี้หมายถึง รูปร่างอะไรที่มันกลมๆนะคะ กรองถ้ากรองตัวนี้หมายถึงกรองน้ำหรือกรองเอาเศษแยก อของสองอย่างส่วนผสมสองอย่างโดยการกรองนะคะแต่แต่ถ้ากลองตัวนี้หมายถึงเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งตีกลองนะคะ คอรอองครอง คอรอองคลอง ครองตัวนี้หมายถึงปกครองครอบครองนะคะถ้าคลองตัวนี้หมายถึงคลองที่เป็นแม่น้ำนะคะแม่น้ำลำคลอง ต่อไปนะคะโครงคอรอโองอโครง คอรอโองอโครงถ้าโครงรอเรือหมายถึงที่เป็นโครงสร้างเป็นโครงกระดูกอะไรพวกนี้นะคะถ้าโครงตัวนี้หมายถึงอ่าโครงที่เป็นบทกลอนโครงกลอนนะคะ แปรงปรอแองอแปรง ปลอแองอแปลงแปรงกับแปลงอันนี้สังเกตให้ดีนะคะเด็กๆชอบใช้สลับกันถ้าแปรงตัวนี้หมายถึงแปรงสีฟันแปรงผม พวกนั้นแต่ถ้าแปลงลอลิงนะคะหมายถึงแปลงสำหรับปลูกพืชแปลงผักพวกนี้นะคะใช้ความหมายต่างกันนะคะก็ใช้ต่างกันด้วยนะคะ ต่อไปพอรออายอพรายนะคะพอรออายอพลายถ้าพรายตัวนี้หมายถึงอ่ะพรายที่อยู่ในน้ำนะคะพรายน้ำเป็นฟองอากาศในน้ำนะคะหรือผีพรายนะคะผีพรายอะไรพวกนั้นถ้าพลายตัวนี้หมายถึงช้างนะคะช้างตัวผู้นะคะเช่นพลายทะแนะ จะใช้นำหน้าชื่อช้างที่เป็นช้างตัวผู้นะคะช้างพลาย ต่อไปพริกพอรออีกกอพริก นะคะกับพลิกพอรออีกกอพลิกถ้าพริกรอเรือหมายถึงผักชนิดหนึ่งนะคะที่ มีรสเผ็ดนะคะพวกพริกขี้หนูพริกชี้ฟ้านะคะ ถ้าพลิกลอลิงหมายถึงพลิกพลิกมือพลิกหนังสือนะคะเป็นคำกริยานะคะเป็นอาการพลิกสลับด้านอะไรอย่างนี้นะคะต่อไปพรู พอรออูพรู กับพลูพอรออูพลูลอลิงนะคะถ้าพลูรอเรือหมายถึงพรั่งพรูพูดออกมาไหลออกมาเรื่อยๆนะคะพลูแต่ถ้าพลูลอลิงหมายถึงพืชชนิดหนึ่งนะคะเช่นใบพลูที่เขาเอามากินได้นะคะเป็นสมุนไพรหรือเอามามวนมายามวนยาเป็นม้วนๆอย่างนั้นนะคะพวกใบพลูนะคะ ต่อไปนะคะอ่านคำและสังเกตตัวสะกดนะคะ อ่าสังเกตตัวสะกด พยัญชนะตัวสะกดก็คือพยัญชนะตัวสุดท้ายนะคะที่อยู่ท้ายคำเราเรียกว่าตัวสะกดอย่างในคำนี้นะคะคำตรงนี้จะเป็นยอยักษ์ นะคะคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเป็นคำแม่เกยนะคะคำตรงนี้เป็นคำแม่เกยทั้งหมดเด็กๆมาฝึกอ่านพร้อมกับครูนะคะ อเอยอเอย พออุยอคุย สออัวยอสวย พอรออายอพลาย อร่อยนะคะอรออยอรอยไม่เอกร่อยอร่อยนะคะ กรออะกระออายอตายตายเอกตายกระตาย หอรออายอหลายสออีสี หลายสี ปอลออีปลี กอรออัวยอกลวยไม่โทกล้วยปลีกล้วย ชออัวยอช่วยช่วยเอกช่วยกออะนอกัน ช่วยกัน เที่ยวหนึ่งนะคะเอยคุย สวย พลาย อร่อย กระต่าย หลายสี ปลีกล้วยช่วยกัน ต่อไปนะคะพยัญชนะตัวสะกดเป็นกอไก่ลงท้ายด้วยกอไก่นะคะจะเป็นคำแม่กกอ่านอกจากกอไก่ก็จะมี ขอไข่คอควายคอระฆังเป็นตัวสะกดจะเป็นคำแม่กกนะคะคำแม่กกจะลงท้ายด้วยพยัญชนะตัวสะกดสี่ตัวนี้นะคะกอไก่ขอไข่คอควายและคอระฆังนะคะ ถ้าเป็นลงท้ายด้วยกอไก่จะเรียกว่าตัวสะกดตรงมาตราแต่ถ้าลงท้ายด้วยขอไข่คอควายคอระฆังเป็นมาตรากกแบบไม่ตรงมาตรานะคะเอาใหม่นะคะกอไก่ตรงมาตราแต่ถ้าขอไข่คอควายคอระฆังไม่ตรงมาตรานะคะอ่ะ เด็กๆมาฝึกอ่านตามครูนะคะ เด็ก เรียก โรค พวก ผัก โยกเยก เลขหก ตกใจ ให้โชค โลกร้อน ก้อนเมฆ เสกเป่า เข้าออก อ่ะต่อไปนะคะ เป็น คำที่ลงท้ายตัวสะกดด้วย บอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภา พวกนี้นะคะจะเป็นคำแม่กบนะคะ แม่กบนะคะ มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เด็กๆต้องจำนะคะ ถ้าเป็นลงท้ายด้วยบอใบไม้เรียกว่าตัวสะกดตรงมาตรา แต่ถ้าลงท้ายด้วยปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา ไม่ตรงมาตรานะคะอ่ะอ่านพร้อมกันนะคะ ชอบ เก็บ กลับ อบ เสียบ รูปภาพ ลาภลอย คอยรับ นับนิ้ว ผิวหยาบ วาบวับ ขับขี่ ยีราฟนะคะอ่ะต่อไปฝึกอ่านประโยคนะคะ กลุ่มของควานโพเดินทางไปทำงาน ในป่ามีผีเสื้อสีสวย และนกนานาชนิด ช้างตัวโตพาช้างตัวเล็กไปกินใบไผ่ พ่อหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่แทนหม้อข้าว ควานช้างเก็บใบตองตึงมาทำกระทงแทนจาน อ่ะนะคะ เด็กๆลองย้อนไปฝึกอ่านทบทวนตั้งแต่หน้า สี่สิบสอง นะคะ อ่านเองโดยอ่านเป็นคำๆนะคะ ถ้าใครยังไม่คล่องก็สะกดไปก่อนนะคะ แต่ถ้าคล่องแล้วอ่านเป็นคำๆนะคะ แล้วครูก็จะ หาโอกาสให้เด็กๆส่งคลิปการฝึกอ่านมาให้ครูฟังอีกนะคะ ซึ่งเด็กๆป สอง เนี่ยอ่านเก่งหลายคนอ่านคล่องหลายคนนะคะ แสดงว่าได้ไปฝึกอ่านกันมานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็ให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะ เผื่อวันใดวันหนึ่งเรากลับมาเรียนได้ตามปกติก็จะได้พบว่าเด็กๆเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ เรียนหนังสือกันเองที่บ้านตามทัน นะคะ สามารถที่จะมาเรียนที่โรงเรียนได้รู้เรื่องด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ